ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game zone นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ ID 3 เลยนะ ซึ่ง ID 3 ของผมก็ได้เติมแพ็ค 89 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่ทำภารกิจนะ คือผมก็จะทำภารกิจไอ้พวกนี้ให้ครบนะ แล้วก็เราก็จะมาเปิดกันเลยทั้งเกียร์ทั้งแพ็ค กบนะว่าเราจะได้อะไรกัน คือที่ผมหวังก็คือตัวไหนก็ได้แหละที่อยู่ในแสงมืดอ่ะ คือผมไม่เกี่ยงหรอก แต่ก่อนอื่นก็ต้องเคลียร์ภารกิจก่อนนะครับผม ซึ่งภารกิจแรกก็คือเล่น stage หลัก 3 ครั้งนะครับ ID นี้ก็ใกล้จะถึงด่าน 444 แล้วนะ แต่ด้วยทีมแค่นี้ผม ไม่คิดว่าผมจะไปถึงหรอกนะ ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับผมไม่ได้แบบรีบร้อนขนาดนั้นครับ ยังต้องอาศัยเพื่อนช่วยอยู่นะ คือถ้าเล่นคนเดียว ผ่านไม่ไหวครับ ต้องให้เพื่อนช่วยนะ ถ้าเพื่อนช่วยก็ผ่านสบายเลยครับผม เน้นอัดป้อมเอาครับ ถ้าไปยื้อเราสู้ไม่ได้หรอก คือบอสด่าน stage พวก stage หลักอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยากนะ คือมันปรับให้ยากขึ้นด้วยแหละ ถ้าใครสังเกตจะเห็นเลยว่า มันยากขึ้นนะ ตอนนี้ ID 3 ของผมก็กำลังพัฒนาไปในทางที่ดี แต่ มันจะเก่งขึ้นหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผมจะเปิดได้ตัวอะไรจากแพ็ค 89 บาทนะ คือถ้าได้ตัวที่ ดีตัวที่เสริมทีมได้ มันก็จะทำให้ ID ของผมแข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้า ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไร อย่างมากผมก็ขอมูลดุริยางค์ไม่ก็ดาวินชีนะ คือถ้าได้2ตัวนี้ก็คือพอใจละ ถึงจะไม่ได้ธาตุแสงธาตุมืดก็เถอะ แต่ตัวที่ผมไม่อยากให้มาที่สุดเลยก็คือกล่องข้าวครับ คือ อย่ามาเลย ไม่ไหวอ่ะ คือกล่องข้าวนี่เป็นตัวที่แบบ มันหาง่าย ผมไม่ได้บอกว่ามันกากนะ มันมี คอมโบไอตัวหนืดด้วย แต่ว่า ตัวของมันค่อนข้างที่จะหาง่ายครับ ในกาชา7ปีนี้ก็น่าจะแบบ มีคนได้กันเยอะแล้วนะ มันเป็นตัวที่เปิดหาได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า สักวันยังไงผมก็ต้องได้ เพราะฉะนั้นก็อย่ามาเถอะครับ <laughs> แต่มูลดุริยางค์กับดาวินชีก็เป็นตัวเปิดหาได้เหมือนกัน แต่มันคนละ feel อะคือ2ตัวนี้มันเก่งอะเอามามันก็เสริมทีมได้นะ เหลืออะไรบ้าง ภารกิจจะครบยัง เคลียร์ stage หลักประจำวัน เอ๊ะผมเคลียร์ไปหมดแล้วอะ ทำไงดีวะเนี่ย ผสมเรนเจอร์ โอ้โห ลองรับดูก่อน เนี่ยผมเคลียร์ไปหมดแล้วอะแต่มันเหลือให้รับนะ ลองดูว่ามันจะได้ไหมอื่นผมขอทำภารกิจ ไอ้ผสมเรนเจอร์ก่อนเลยนะ ผสมเรนเจอร์3ครั้ง จะได้แบบไปทีเดียวเลยนะ ง่ายๆครับผม มันเป็นแพ็คเริ่มต้นที่ผมคิดว่าคุ้มนะสำหรับใครที่แบบเล่นใหม่ๆเนี่ย มันทำให้ทีมเก่งเร็วขึ้น แต่อยู่ที่ว่าเราจะเปิดได้อะไรด้วย แต่ถ้าเปิดได้กล่องข้าวนี่คือแบบแทบไม่ขยับเลยนะ ทีมนี้แทบไม่พัฒนาไปไหนเลยนะ เอาตรงๆลองมาดูกันนะว่ามันจะได้หรือเปล่า ไม่ได้อะทำไงดีวะเนี่ย มันไม่ได้นะทุกคน กว่ามันจะรีภารกิจใหม่ก็คง4 ทุ่มอ่ะ ถ้างั้นผมคิดว่าผมคงจะตัดภาพไปตอน4 ทุ่มเลยก็แล้วกัน ตอนที่ผมทำภารกิจเสร็จนะ ก็คงจะต้องเจอกันตอน4 ทุ่มเลยล่ะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มเป็นที่เรียบร้อยผมก็ได้เข้ามาอัดคลิปนะ แล้วก็ได้เคลียร์ภารกิจไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทั้งหมดเลยก็เหลือแค่รับครับ ก็มาดูกัน ก่อนอื่นกบก่อนเลย เริ่มจากกบก่อนแล้วกัน หรืออุปกรณ์ดี กบมาแหละมา เริ่มจากกบเลยแล้วกัน หีบสุ่มลีโอนาร์กนะ ก็หวังว่าจะได้นะครับผม โอ้โห ตัวแรกนี่ก็แบบไม่น่าชมแล้วนะ แจกเยอะมากอะ มาดูอุปกรณ์กัน มาเถอะนะ ผ้าคลุมของบราวน์ยังไม่ได้อะผมว่ามัน โอ้โห ยังไม่สุดนะ ไอ้นี่มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะ ก็ต้องลุ้นกันที่เรนเจอร์ละครับ คืออย่างที่พูดไปเลยครับผม ตัวไหนก็ได้ครับ ขอแค่เป็นแสงมืดนะ คือผมรับได้หมดแหละ มา ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้อ่ะ ทำใจไม่ได้ ถ้าออกมาเป็นกล่องข้าวนี่คือแบบมีร้องนะ เอาจริงๆ โอ้นั่นไง กล่องข้าว โอ้ อื้อหือ ยิ่งแม่งผมอยากจะร้องนะแต่ว่า อดกั้นอยู่ร้องไม่ได้ คือตอนนี้ร้องไม่ได้ครับผม คือตอนนี้ดึกแล้วนะ 4 ทุ่มแล้วนะ ร้องโหวกเวกโวยวายโดนด่าเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ ถือซะว่า ฟาดเคราะห์ไปแล้วกันครับ เราไม่ได้จากตรงนี้แต่ว่าแบบเราอาจจะได้แบบ จากกาชาก็ได้แบบเราอาจจะได้ตัวโหดจากกาชาก็ได้นะ คือการที่ผมได้กล่องข้าวมาเนี่ยมันคือแบบทำให้ทีมผมแทบจะไม่ขยับเลยนะ ID ผมนี่แบบ แทบจะ ไม่ขยับไปไหนจากก่อนเติมนะคือแบบ ก็อย่างว่าแหละครับการลงทุนมันก็ย่อมมีความเสี่ยงนะใครจะเติมก็ต้องคิดดีๆนะว่า ถ้าเกิดเราได้ไม่คุ้มขึ้นมาแล้วได้กล่องข้าวเหมือนผมเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะซวยเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายครับ